ทุกคนตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เพราะว่าเราลงทะเบียนกับ App เป๋าตังก็คือวันนี้ได้ฉีด วัคซีนนะ ไปดูบรรยากาศกัน เราต้องขึ้นมาที่ชั้นสามนะคะ ก็ ขึ้นมาแล้วก็มันก็จะมีแบบเป็นส่วนที่ให้นั่งรอต่างๆ แล้วก็ลงชื่อเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศนะคะว่า เขามา ลงทะเบียนกันที่นั่งรอกันลงทะเบียนตรงไหน แล้วก็รอเข้าไปฉีดยังไงนะคะ ก็เดินมาวัดความดันนะคะทุกคน แบบนี้เครื่องนี้ แล้วก็ พี่ๆเขาก็จะวัดไข้ให้เราด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็เขาบอกให้กินน้ำเยอะๆใช่ไหม แต่ไม่ให้เอาน้ำเข้ามา เราก็เลยต้องกินน้ำข้างนอกจนหมดก่อนนะคะ อันนี้ความดันนะคะ ปกติไหมคะเนี่ย ก็ปกตินะคะ ก็เราก็จะไป ตรงนู้นต่อเลย เราก็มาจุดคัดกรองและลงทะเบียนนะคะ ก็นี่ จุดที่สามอ่ะ มานั่งรอเลย ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าก็ยังดีที่แบบความดันปกตินะคะ นี่นะคะ เป็นคณะแพทย์ จากโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ มาฉีดให้ค่ะ ก็เราก็จะได้ใบนี้มานะคะ ว่าเรายินยอม อ่ะเขาเรียกสีม่วง เราก็มาตรงจุดนี้นะคะ ฉีดวัคซีน ปริมาณคนก็โอเคอยู่ แต่จัดการดีมากเลย เขาแยกนะ สีม่วงก็คือ แอสตรานะคะ เข้ามาแล้วนะทุกคน กำลังรอฉีด
ฉีดวัคซีน AstraZeneca
ตื่นเต้นแหละทุกคน เสร็จแล้วทุกคน คุณหมอมือเบามากอ้า เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าเวลาปกติถ้ามีเข็มปักอยู่เขาก็จะไม่ให้ถ่ายลงอยู่แล้วนะคะ ก็เลย แต่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอฉีดเสร็จใช่ไหมคะ ก็ ต้องออกมาพักก่อนที่จุดห้านะคะ เป็นสังเกตอาการแล้วก็รับใบนัดนะคะ สังเกตอาการประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็มารับอันนี้ด้วย ก็คือเป็นใบนัดครั้งต่อไปนะคะ ว่าเราจะได้วันไหน ข้อมูลแบบนี้นะคะ ว่าชื่อวัคซีน แล้วก็นัดครั้งต่อไปนะคะ หนึ่งตุลาตอนเที่ยงเลย ก็อยู่สังเกตอาการ สามสิบ นาทีเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าใครมีปัญหาอะไรเขามีจุดที่หกด้วยนะทุกคน จุดที่หกคือจุดปฐมพยาบาลนะคะ ถ้าเกิดใครมีอาการก็มีเตรียมพร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะเมื่อกี้ลืมถ่ายข้างหน้า เขาก็จะมีขั้นตอนบอกทางเข้าทุกอย่างแบบ ดีงามจัดดีมากเลย แล้วก็จะมีที่รอของญาติด้วยนะคะ ตรงนู้นนี่พี่เขามารอเราค่ะ ทุกคน
ตอนนี้มันยังไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า
อาการเป็นยังไงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดให้พี่เขาดูก่อนปิ้งมันเป็นแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ตอนนี้หิวมาก ก็ออกมาแนะนำว่ารีบดื่มน้ำเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราหิวน้ำมากเลย แต่ว่าข้างในไม่มีน้ำเลยนะคะ วอลเขามาแจกไอติมด้วยแหละ คือฉีดวัคซีนเสร็จก็คือมาได้มีรสอะไรบ้างนะคะอ่ะให้ขายของ
มีสาคูแคนตาลูป ปังนมเย็น แล้วก็มัทฉะชาเขียวครับ
โอเคค่ะ เอาสาคูแคนตาลูปค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ